สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
แม่เดือนค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิลแม่นะคะ ก็จะมาแกะพัสดุจากร้านซูสวีทนะคะ นี่ค่ะเป็นร้าน IG ค่ะ นี่นะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะแกะเลยนะคะ
แม่อย่ามองสิ ถุงก๊อบแก๊บ
ต้องเปิดข้างนั้นก่อน
อ่ะน้องฟิวหยิบ
ว้าว
อะไรอ่ะ
เยอะมากเลย
จดหมายโน้ต
เดี๋ยวแม่เอาออกให้เดี๋ยวแม่เอาออกให้
ว้า ว
อุ้
โอ้
ย
คืออะไรอ่ะน้องฟิว
อุ้ยไอ้หยา
อะไรไอ้หยา
สกูจี้
อุ้ยมีพวงกุญแจ
โมเดลแก้มยิ้ม งูใจลูกอม
คืออะไรไม่รู้คือเยอะมาก
อันนี้เหมือนต่อ สกูชี่และโมเดล
ที่ได้เอาไว้แขวนก่อนเปิดเทอมเต็มเลย
เดี๋ยวมา
นี่นะคะโน้ตค่ะ ขอบคุณน้องฟิล์มน้องฟิวมากๆนะคะ จากพี่ส้มร้านซูสวีทนี่นะคะโน้ตขอบคุณพี่ส้มมากเลยค่ะที่ส่งมาให้ฟิล์มกับฟิวแกะนะคะ ก็เป็นของเล่นทั้งนั้นเลยกับตัวสกุชี่นะคะ homemade
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เริ่มแรกอันนี้อะไรพี่ฟิล์ม
พวงกุญแจลูกอม
ลูกอม น่ารักมากเลยนะคะ แกะเลยแม่อุ้ยน่ารักมาก
นี่นะคะ
ชิ้นแรกนะคะ ก็คือชิ้นที่น้องฟิวถือค่ะ ก็จะเป็นพวงกุญแจลูกอมค่ะ
เหมือนของโดนัทเลยอ่ะเหมือนแบบ
น่ากินมาก
เป็นขนมปัง
เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ๆค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวลูกอมค่ะมีเป็นช็อกโกแลตมี rainbow ด้วยค่ะใช่ไหมแม่
ใช่
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นรส
นม
แล้วก็
เป็นตัวตกแต่งเป็นเหมือนอะไรอ่ะพี่ฟิล์ม
รูปดาว
เป็นดาว ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจอมยิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นรสช็อกโกแลตกับรส
นม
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 แม่ว่าน่ารักไหม
น่ารักแม่ขอได้ไหมอะ
ว้าว <laughs> แม่ขอแล้ว นี่นะคะ ก็จะเป็นอมยิ้มทั้งหมด2อันค่ะ เป็นรสนมกับ
รสช็อกโกแลต
นี่นะคะก็น่ารักมากเลยค่ะ
เป็น rainbow กับรูปดาวนะคะ
พวงกุญแจนี้นะคะก็จะเป็นงาน handmade ค่ะ เป็นงานทำเองนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันละค่ะ
คืออะไร
เป็นแก้มยิ้ม เย้
อุ้ย น่ารักไหม
น่ารักมาก
คนนี้มีผม
พี่ก็ห่อมาอย่างดีเลยนะ
พี่ส้มให้มานะคะ ก็มีแก้มยิ้มทั้งหมด4ชิ้นค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ สายยืดด้วย นี่นะ ก็เป็นแก้มยิ้มสีม่วง แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าแพนเค้กนะคะ นี่น่ารักมากเลยนะ
อันนี้เหมือนขนมชั้นเลย
ขนมชั้นมี3ชั้นด้วยนะ ผสมกับแก้มยิ้มด้วย
น่ารัก
แล้วก็น่ากินมาก
ตรงนี้แบบไม่มีแก้มยิ้มใช่ไหมเหมือนขนมชั้นมากมองเดดูสิเพื่อนๆเหมือนแบบอันกลางยังเหมือน
แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนของขวัญนะคะ แล้วแก้มยิ้มก็โผล่ขึ้นมา
แปลว่าของขวัญ ก็จะเป็นแก้มยิ้ม
น่ารักมากเลยใช่ไหมน้องฟิว
อันนี้แก้มยิ้ม
อันนี้รูปอะไรน้องฟิว
แก้มยิ้มมีผม
มีผมด้านข้างด้วย
ผมแบบสองวัด
แบบสองแกะใช่ไหมน้องฟิว นี่นะคะ
น่ารักทุกอันเลยใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
นี่นะคะ พี่ส้มก็ทำเองนะคะ เป็น handmade ขึ้นมาเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็เป็นแก้มยิ้มที่น่ารักมากเลยค่ะ เซตนี้ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นค่ะ 4 ตัวนะคะ
มีเหมือนขนมสองอันนะคะ แล้วก็แบบ
ของขวัญกับตัวมีผมค่ะ
ต่อไปเป็น
บ้านแก้มยิ้ม
เอาไว้เล่นกับแก้มยิ้ม4ชิ้นนี้นะคะ
เหมือนน้องฟิลเคยมีแล้วนะ แต่ไม่น่าจะใช่
อันใหญ่กว่า ซองนี้นะคะก็จะเป็นบ้านแก้มยิ้มสีพาสเทลค่ะ นี่นะคะ น้องฟิลอันนี้คือ
บ้านแก้มยิ้มค่ะ
แม่ชอบไหมน่ารักเปล่า
น่ารักอ่ะ
ห่อนี้นะคะก็น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลแล้วก็แม่นะคะ จะมาประกอบค่ะ
แล้วก็แกะ
แกะ
เพราะว่ามีแก้มยิ้มแล้วนะคะ
เราก็จะเอามาเล่นกัน
ว้าว
ประตูสามารถเปิดออกมาได้ด้วยนะ
อันนี้เปิดออกมา
เดี๋ยวพี่ประกอบช่วยประกอบ
เปิดออกมาได้แล้ว
นี่นะคะ บ้านแก้มยิ้มของฟิล์มค่ะ ก็เปิดประตูรับเข้าได้เลยนะคะ แต่ว่าแก้มยิ้มของฟิล์มตัวใหญ่ไปนิดนึง นี่นะคะ ตัวใหญ่มาเล่นด้วย ก็ยังเข้าไม่ได้นะคะ ยังเข้าไม่ได้ เข้าได้แต่ผม แต่ว่าก็น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็บ้านเป็นสีพาสเทลด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ฟิล์มฟิลแม่ก็ต่อบ้านแก้มยิ้มเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะของฟิล์ม
นี่ของแม่ค่ะ
นี่นะคะของน้องฟิวใหญ่
ของน้องฟิวก็จะเป็นสนามเด็กเล่นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวฟิล์มฟิลแม่นะคะ ก็จะเอาแก้มยิ้มมาเล่นกับบ้านค่ะ
ฟิวเลือกเป็นคนนี้
ว้าว วางไว้หน้าบ้าน น่ารักมากเลยค่ะ เซตตัวบ้านกับตัวแก้มยิ้มค่ะเอามาวางแล้วก็น่ารักมากเลยใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่
อันนี้มองดีๆเหมือนบ้านมาก
ก็เหมือนบ้านนั่นแหละลูก
น่ารักมาก
แต่แค่ไม่มีหลังคา
ขอบคุณพี่ส้มมากๆเลยค่ะ ที่ให้ตัวบ้านแก้มยิ้มนะคะ แล้วก็น้องแก้มยิ้มค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องฟิวชอบชอบ
ค่ะ
ต่อไปก็มาดูเป็นนี่เลยพวงกุญแจเรซิน มี2อันนะฟิว
เป็นสีขาว
น้องฟิลแกะ
ของฟิล์มได้เป็นนี่เลย มีเป็นรีเมนห้อยด้วยนะคะ
น้องฟิวก็จะเป็นพวงกุญแจก็จะมีสติกเกอร์แปะด้วยนะคะแต่ไม่น่าจะใช่
อันนี้ไงน้องฟิวเป็น handmade นะคะ เป็นเรซิน
สวยทั้งนั้นเลยใช่ปะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะของฟิล์มค่ะ ก็จะเป็นเรซินสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวรีเมนด้วยค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย ก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ นี่พี่ส้มทำออกมาได้น่ารักมากเลยค่ะ ของที่ใช้ทำเป็นพวงกุญแจนะคะ ก็เป็นของอย่างดีเลยนะคะ น่ารักมาก ฟิล์มก็ชอบมากเลยค่ะ นี่นะคะที่ฟิล์มได้ก็จะมีเป็นลูกปัดอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นรีเมนต์ตัวสีน้ำตาล แล้วก็เป็นเรซินสีชมพูค่ะ
เดี๋ยวไปดูของน้องฟิวกันค่ะ นี่นะคะของน้องฟิวค่ะก็จะเป็นเรซินสีขาวนะคะ มีกากเพชรด้วยค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ
ใส่ของสีชมพูแล้วมีเป็นลูกปัดด้วยใช่ไหมคะแม่
ใช่ สวยมากๆเลยค่ะ
เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ
พี่ส้มทำออกมาก็น่ารักมากเลยค่ะทั้งแพ็กเกจแล้วก็ตัวพวงกุญแจค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นกำไลค่ะ พี่ส้มก็น่าจะร้อยเองนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวโมเดลห้อยด้วย
โมเดล น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์ยังไงน้องฟิวห่อใส่นะ
แพ็กเกจก็สวยมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ อุ้ย
ไข่ดาว
ไหนไข่ดาว
ไข่เจียว
ไม่ใช่ นี่นะคะ เป็นรีเมนต์ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นลูกอมยิ้มด้วย เป็นหอยทากใช่ไหมน้องฟิว
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่นค่ะ เป็นรีเมนต์นะคะ แล้วก็
แล้วก็เป็นไข่ชัว
ไม่ใช่ไข่อ่ะ ฟิล์มไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ นี่นะคะกำไลของพี่ส้มค่ะ ก็จะเป็นห้อยรีเมนต์ต่างๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวกำไลนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวสลับกับดำค่ะ น้องฟิวชอบไหม
ชอบมากเพราะมีโมเดล
โอ้ น่ารักมากเลย สองชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็น
สกุชชี่โฮมเม
homemade
ด
นี่นะคะ ฟิล์มกับฟิวขอไม่แกะนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจน่ารักมากเลย แล้วก็มีเป็น tag ด้วยนะคะ เขียนว่า sweet ค่ะของฟิล์มนะ
ของฟิลเป็นคำว่า
homemade นะคะ นี่
สวยมากเลยเนาะ
ใช
ของน้องฟิลเป็นรูปลีลาคูมะเหมือนจริงมาก
่ slow ด้วยนะคะ ขนาดเป็นแบบว่า homemade ยัง slow เลยน้องฟิว
slow มาก
ของฟิล์มก็จะเป็นลายโดนัทค่ะ
ของน้องฟิลก็เป็นลายโดนัทนะคะเป็นของเดลาคูมะ
เป็น ลีลาคูมะ แต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นราดด้วยซอสราดสีขาวนะคะ กับใส่ดาวค่ะ
น้องฟิลเป็นซอร่าช็อกโกแลตแล้วก็มี rainbow เป็นเม็ด
เม็ดรูปดาวใช่ไหม
แล้วก็รูปดาวโอ้โหพูดยากมาก
แม่ว่าน่ารักไหม
น่ากินเลยแหละ
โอ้โห น่ารักด้วย
ให้ลองบีบ slow
สโลว์นะคะ อืม
มีกลิ่นไหมแม่
<laughs> ไม่มีนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวฟิล์มฟิลแม่นะคะ จะให้ดูตัวสกุชี่ homemade แบบใกล้ๆค่ะ สองชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ homemade ค่ะหน้า
ลีลาคูมะกับ
โดนัท rainbow ค่ะ สองชิ้นนี้ก็ slow แล้วก็น่ารักมากเลยใช่ไหมแม่
ใช่ สโลว์มากๆเลยนะคะ
สวยไหม
สวยสิคะ
สวย
พี่ส้มทำเองเลยนะเนี่ย น่ารักมากเลยค่ะ
น่ากินด้วย
นี่นะคะ
แต่ว่ากินไม่ได้นะคะ
ฟิล์มฟิลแม่นะคะ ก็ขอบคุณพี่ส้มจากร้านซูสวีทมากๆเลยค่ะ เป็นร้านใน IG นะคะ ก็ส่งเป็นสกูชี่แล้วก็รีเมนต์ต่างๆนะคะ เป็นแก้มยิ้มพวงกุญแจเยอะแยะมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วฟิล์มฟิลแม่ก็ชอบทุกชิ้นเลยค่ะ
น่ารักน่ารักน้องชอบโดนัทเพราะว่าเหมือนของกินมาก
แต่ฟิล์มชอบเป็นพวงกุญแจนะคะ ฟิล์มฟิลแม่นะคะ ก็ขอบคุณร้านซูสวีทมากเลยค่ะ ที่ส่งเป็นรีเมนต์นะคะ แล้วก็พวงกุญแจสกุชี่ต่างๆค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ส้ม
ขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิลค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel
Happy Channel
และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย